โดยในวันนี้ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรี ท่านได้นำประสบนิกรทุกหมู่เหล่านะคะ ร่วมในพิธีทำบุญถวายเป็นพระราชกุศล เนื่องในวันคล้ายวันสวรรคต สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ โดยวันนี้ที่ศาลาเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช นายมนสิทธิ์ไพศาลธนวัฒน์ ผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรี ได้นำนายกเหล่ากาชาดจังหวัดจันทบุรี ข้าราชการ ตุลาการ อัยการ ทหาร ตำรวจ หัวหน้าส่วนราชการ หัวหน้าหน่วยงานรัฐวิสาหกิจ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ผู้แทนสมาคมองค์กรภาคเอกชน ข้าราชการ ประชาชนนักเรียนนักศึกษาในจังหวัดจันทบุรีร่วมในกิจกรรมน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ เนื่องในวันคล้ายวันสวรรคต พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ร่วมพิธีทำบุญถวายพระราชกุศล พระราชธรรมเมธี รักษาการเจ้าคณะจังหวัดจันทบุรี เจ้าอาวาสวัดโค้งสนามเป้า นำพระภิกษุสงฆ์สิบรูปเจริญพระพุทธมนต์ ผู้ว่าราชการจังหวัดจุดเครื่องทองน้อยหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร กราบหนึ่งครั้งไม่แบมือ ผู้ร่วมพิธีลุกขึ้นยืนและถวายความเคารพ หลังจากนั้นเจ้าหน้าที่อาราธนาศีล พระสงฆ์ให้ศีลเจริญพระพุทธมนต์บทถวายพรพระ ผู้ว่าราชการจังหวัดและคู่สมรสพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการถวายเครื่องไทยธรรม ผู้ว่าราชการจังหวัดทอดผ้าไตรจำนวนสิบไตร พระสงฆ์สดับปกรณ์ภูสาโยง พระสงฆ์อนุโมทนา ผู้ว่าราชการจังหวัดกรวดน้ำ หลังจากนั้นผู้ว่าราชการจังหวัดและคู่สมรสนำประสบนิกรทุกหมู่เหล่าในจังหวัดจันทบุรีร่วมตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง มีพระภิกษุสงฆ์ออกรับบิณฑบาต แปดสิบเก้า รูป โดยสิ่งของที่ตักบาตรในครั้งนี้ คณะสงฆ์จังหวัดจันทบุรีจะรวบรวมและส่งไปช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่ภาคกลางและภาคอีสานต่อไปค่ะ
เริ่มลงทะเบียนตั้งแต่เวลาสิบนะครับ ก็จะมาทำพิธีเป็นในตัวเมืองจันทบุรีนะครับ ครับก็ต้องขอกลับเมืองจันทบุรี